กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอนัสเกมวันนี้จะไม่ได้มาเล่นเกม แต่วันนี้ผมจะมาสรุปดราม่าดราม่าดราม่าโอเคดราม่าที่ว่าคืออะไร ก็คือ อันนี้คือผมเปลี่ยนอันนี้แล้ว ผมเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วนะแต่งเป็น Thanks For Watching ไปหลอกคนตามจริงชื่อต้นฉบับก็คือปลอมตัวเป็น Thanks For Watching เมื่อผมขโมยขโมยรหัส Thanks For Watching อันนี้ ผมไม่ได้มีเจตนาจะขโมยเขาใดๆใช่ครับ ผมไม่ได้ขโมย อันนี้ผมพูดจริงครับ ผมไม่ได้ขโมยครับ อย่าหาว่าผมหลอกเด้อ อ่า ที่ผมไม่ได้ขโมยอ่ะ ทุกคนที่แบบดูคลิปนี้ ส่วนใหญ่อาจจะงงนะว่า ไม่ได้ขโมย แล้วมันมันมันมีอะไรฮะ คือแบบ อ้าวแล้วอีคนที่อยู่ในคลิปอะคือใคร มันก็รหัสที่ดังคนใช่ไม่ใช่เหรอ ผมแต่ง ผมมันไม่ ผมไม่มีทางที่จะขโมยของเขาแล้วครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารหัสของเขาคืออะไร ใครมันจะไปแฮกของเขาได้ล่ะ ผมก็ไม่สามารถแฮกเขาเสีย บางคนก็ด่า บางคนก็แบบไอ้นี่ต้องไปดูได้ description อะไรเงี้ยก็แบบต้องมีเหตุผลเนี่ย ไม่ได้แฮกจริงๆ อ่า เดี๋ยวรหัสเพิ่งสร้างเลยล่ะสู้ๆน้องชายก็ดู อ่ะขอดูชื่อรหัสหน่อยโทรศัพท์น้องควรซื้อใหม่อ่ะมาส่วนใหญ่มันก็ อันนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะลบคลิปที่มันคนที่ด่าไอ้นี่ dislike เป็นพันโหโห โมใช่โมเกาหลีก็มาเล่งชอบเลย แล้วก็นี่ก๊อปปี้นะเนี่ยไม่ได้ว่า โอ้ผมกดใจให้หมดเลย ทั้งคนด่าทั้งคนชม กดให้หมดใครอยากขโมยโค้ดผมไม่ได้ขโมยโค้ดครับ ผมไม่มีครับ ผมไม่ได้ขโมยโค้ดเขาหรือรหัสอะไรทั้งสิ้นครับ ผมแค่ปลอมตัวเป็นเขาครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูใน Roblox เลย อ่า เข้า Roblox เนี่ย นี่ชื่อนี้คล้ายๆกัน นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหแหลกจัง นี่นะฮะ ตัวละครล่างสุดเลย ก็ไม่ล่างสุดเนี่ย ผมมีตัวละครเขาอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมเคยแต่งตัวเป็นเขาอยู่ครับ ถ้าไม่เชื่อก็นี่เลย ผมมีอยู่เนี่ยน่ะน่ะน่ะแล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะขโมยจริงๆด้วย แต่ที่เห็นในคลิปในด้านหลังไม่มีอุฟอันนั้นเขาผมลบไปแล้ว ผมก็เลยซื้อเสื้อจริงๆเขามา อันนั้นมันเสื้อปลอมไงผมสร้างขึ้นมาเอง นี่แหละครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อผมแล้วก็ดูที่ชื่อได้เลย บางคนที่แบบไม่ได้เล่น Roblox หรือไม่ก็แบบ ดูชื่อไม่เป็นก็บอกก็ก็นี่ชื่อพี่เขาไง ไม่ใช่ครับ ชื่อพี่เขาจะเป็น M O N ไม่ใช่เด็กโมโนโนเกะสี่สามของผมคล้ายๆเลย แต่มันจะมี มันไม่ใช่ตัว O พิมพ์ใหญ่ครับ มันคือเลขศูนย์ M ศูนย์ N O N ศูนย์ K E สี่สี่สาม ดูดีๆครับ มันไม่ใช่ตัว O นั่นนี่ก็ไม่ใช่ชื่อพี่เขาด้วย มันผมแค่ตั้งคล้ายๆคล้ายๆ ผมกะว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น Noicy Game วาย ที แต่ Robux ผมไม่เหลือแล้วเว้ย เอาไปซื้ออะไรหมดก็ไม่รู้ แล้วในกลุ่มผมก็มีแค่สาม Robux ผมก็จะไปให้คนอื่นแล้วด้วย เนี่ยครับ และรหัสโมโนโนเกะสี่สี่สามที่ผมว่าเนี่ย เขามีเพื่อนแค่คนเดียวครับ คือยูสุเกะกับโมโนโนเกะ อันนี้คือมันมีเพื่อนตั้งสองร้อยคนครับ ไม่เชื่อไปดูเลย เนี่ย อ่า ตัวจริงอยู่นี่นะ เดี๋ยวผม search ไปเลย โมโนโนเกะสี่สี่สาม นี่นะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะขโมยของเขาจริงๆ ผมไม่มีทางรู้เลย ว่ารหัสของเขาคืออะไร บางคนก็มาขอรหัสชั่วเกิน นี่คือแบบเนี้ยละไอ้รหัสจริงๆของเขานะครับ นี่ครับ เป็นพรีเมียมครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นพรีเมียมเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันก็ไปไปกดยกเลิก แล้วมันก็ต่ออีกไม่ได้ละ เสียดายมาก เนี่ยอาจจะโหลดนานนิดนึง นี่เนี่ย มีเพื่อนแค่หนึ่งคนครับ คือยูสุเกะ แล้วกางเกงเขาก็เปลี่ยนแล้วด้วย นี่ครับ ผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะ เนี่ย แล้วมีตั้งเก้า เก้าพันแปดร้อยสามสิบกับ follower แล้วผมก็ follow ไปแล้วด้วย แล้วอีกอันรหัสหนึ่งก็เป็นรหัสผม มันไม่ใช่ของที่ Thanks for watching นะ เออ มังกี้ก็มาเนี่ย มังกี้ไททันลิง เนี่ย ของผมเว้ย เนี่ย ผมบอกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผม log out ให้ดูเลย อ่ะ เดี๋ยวผม log out ให้ดูเลย ผมไม่มีรหัสของเขาจริงๆ log out แต่ผมกลัวมันจะเห็นรหัสอะเดอ่า นี่ครับ อันนี้ไม่ อันนี้ อัน อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือผมโชว์ได้นะ เพราะว่ารหัสนี้มันโดนแฮ็กไปแล้ว รหัสเอ็มมันไม่ ดูดีๆนะ มัน มันไม่ใช่นะ เมื่อกี้ที่ผมเขียนเนี่ย Roblox หยุดแล้ว เออ เอาเข้าไป Roblox หยุดหมายความว่าไงเนี่ย น่ะ ผมบอกแล้วเว้ย ผมไม่ได้ขโมยจริงๆ หรือคุณก็ไปดูใต้ล่าง description ก็ได้ น่ะน่ะน่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่นะ อย่าสังเกตดูมัน มันมีแค่ตัว O แล้วผมก็มีหลายรหัสความจริงมีเป็นร้อยเป็นพันเลยมั้ง แต่ที่เหลือผมลืมไปหมดแล้ว เนี่ย ที เอส เอฟ ทู มันเหม็นเทสเลียว ห้าห้า N Infinity เออเอออันนี้ อันนี้อย่าไปสนเดี๋ยวติด มากาเมโล อิมโนเกะโปรตีนวอล์กอะไรอะ ที เอช ห้าห้าได้ อุ้ย ผมลืมรหัสนี้ไปเลย เออ เหมือนผมเคยใช้เล่นหรืออันนี้หนึ่งศูนย์ไอวิลลี่ซิโอนี่ก็โดนแฮ็กไปแล้ว มิโดริไทยแลนด์ โอ้โห เนี่ย รหัสอีมิโดริเนี่ย โคตรเสียดายท่านผู้ชม มีเป็นหมื่นนะสองสามหมื่นนะแล้วโดน โอ้ แล้วโดนแบน โดนลบรหัส Coffin Dance นะคะนี่คือรหัสผมเลย เยี่ยม เนี่ยเอา เอออย่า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 แฮกฉันนะพวก เนี่ยผมก็จะมาเฉลย ผมไม่ได้ขโมย อ่ะ เดี๋ยวดูใต้ล่าง description จริงๆแต่ตัวเป็นจริงอ่ะ ผมสร้างมาเพื่อความสนุกตลกเล่นไม่ได้ ไม่ใช่ขโมยจริงๆ ใครเขาจะไปขโมยได้โปรดเดี๋ยวไปดราม่านะจ๊ะขอบคุณ เนี่ย ผมไม่ได้ขโมยจริงๆเว้ย สรุปดราม่าเลย ก็จบปัญหา จบปัญหา ผมไม่ได้ขโมย ไม่ได้ขโมยจริงๆ ผมไม่ได้ขโมยเลยเว้ย จริง ไม่ได้จะขโมย ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย วันนี้ไปละ